คันอันนั้นน่ะมันเข้าในทั่วพุ่น
โอ
เอาแล
้
รู้จัก้บ่
ว
ขอสิพา
อ๋อ
คันเจ้าจักหูจักตัณหานั่นเห็นบ่อัน
โธ่ เอาเร็วเร็ว
อันเจอันดาวเราอะบ่จักกัน อันนั้นน่ะนะบ่จักกันชังกร
เออ แม่นยัง แม่นยังพ่อใหญ่
สังคม
ชังคม
เออ
คอยจะพาเขาบอกพันบ่ได้ให้เขาบอกเจ้าเจ้าหูจักบ่จักคม
เอาแล้ว เอาแล้ว
บ่จักเออจักหน่อยที่ไกลหน่อยได้เจ้าก่อนเขาสิพาเจ้าเขาสิชอน
ไอ้ ซื้อตัว
โอ้ได้สองคนแล้วอ่า
ได้เจ้า
มีแต่คน
แม่ดาวก็บ่จักชังคมเจ้าก็บ่จักเขาสิ
คนละ
บ่
สอนเด้อบัดนี้เด้อ
แสดงว่ามื้อนี้
เจ้าชายคอยสอนบ่บ่ให้บ่
โอ้เราจะบิดแล้วนะเนี่ย
เจ้าชายคอยเป็นครูบ่
เอาแล้วว้
เออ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 คอยมักจังซี่
จะได้จังว่านะมันใหญ่เ
าเด้
ล่ะ
ดี๋ยววิชาวตกคะนานะ
อ
เออคอยสิ
บ่
บ่คือ
คอย
บ่ตู้
วิชาวตกบ่คือ
เป็นครูได้อยู่เรื่อง
เรา
ตัวพาย
เรา
สังคมนี่
แล้วตกนะ
เราเราบ่จักสังคมแม่นบ่เราบ่จักสังคม
อืม เอาแล้ว
บ่ได้สิสอนแล้วแม่นเนาะ
เจ๊ดาว
โอ
เดี๋ยวเรามาจากสังคม
้
บ่จักสังคมแล้วว่าเป็นหยัง
เอาละ
เอาแหละ
เจ้าว่าสังคม
เจ้าละเฮ็ดฮู้บ่ฮู้บ่
เอาแล้ว คอยว่า เจ้าสิบ่ให้คอยบ่คอยสิเป็นอาจารย์ให้คอยสิบอก
อืม โดย
ได้เราอ่ะมันคอยคว้าที่คอเรามันก็เห็นหยังเราอ่ะนี่บอกคอยสิไปสอนสังคม
โอ้ เอาแล้วว่ะ
อ่า
วิจารณ์สังคมมัน
แนวนี้บ่ที่ว่า
เราต้องทบกอดคอบ่พี่ใหญ่
อ่าคอยสิไปสอนสังคมคอยว่า เราบัดโอ้โลดโอ้ยโลดเลยจ้ะกันเจ้าบ่กันเจ้าบ่จักฮู้จักเลยจ้ะบัดนี่ชาวลาน้อยเราว่าเออเออเรายกโป้ใช่โลดเออคอยสิสอนมึง
วิ โอ้ อืม โอ้เราเราว่าเราสิ
เราแกงหน่อไม้หน่อหยังเรามานี่ซะก่อน เราสิจริงใจแท้บ่เราสิให้สอนอีหลีบ่
เราเราจะให้สอนแท้บ่เนาะ
คอยบ่เอาเงินเอาคำนะ
เอาแล้ว
ช้อนละล่านะนี่นี่นะ
ตอนละละ
สอนฟรีเลยแม่นบ่
บ่ไปอยากให้อัน
ตอนฟรี
อยากให้เอื้อยน้องลูกหลานฮู้จัก
อ๋อ
นี่นะบ่แม่นว่าโอ้ยเท่านั้นพันเท่านี้ร้อยบ่บ่บ่คอยสิช้อนมึง
เห็นบ่
อืมตัวนี้นะไปช้อนได้ได
จ้า
เป็นไง
อืม
เป็นอะไรสาวละหน่อย งามบ่
ถูกสเปกอยู่บ่
เออก็งามนั่นแหละเนาะคน
เนาะ คนนึกว่านางเอกนำเรื่อง
คนธรรมดาได้อันใด
ฮะ
คันเว้าแล้วนั่น
แล้วมันเห็นเราแต่งตัวเนาะ
ยังยิ่งอยู่หลายคนเว้าว่า
คนงามเราแต่ง
โอ้งามกว่าเช้าชันแล้วก็มันไปคนละอย่างคันเว้าเบื้องหนึ่งเช้าชัดได้งามกว่าชาวลาว
เออ แม่นๆๆ
อ้าว
เอาแล้
เบื้องหน้าเบื้องตาได้
เป็นอะไรสาวสัน
ว
บ่แม่นว่าประมาทดอกหากเว้าตามมันนั่นหุ่นนี่เฉย
งามไม่ได้
บ่
เช้าชัดไปกว่าผู้นี้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้า
หรือว่า
หุ่นผู้นั้น
สาวสั้นงาม
มัก
นะไปก็
หรือว่าแน่ไหนหรือว่ามักคนละอย่างบ่หรือไหน
กว่า
บ่
เนาะมักไผมักมันคือเพิ่นเว้าแล้วเนาะ
อ๋อ หรือว่า อ๋
แซ่บน้ำผู้มากบ่
อิ่วอิ่วไผอันชู้ไผถึกตาแม่นบ่ลาไผถึกมือ
อ สาวสั้นงาม บาดนี้นะ
โอ
สร้างว่าเป็นอัน้นี้
แม่นบ่แหละ
โตโดยโดย
จัง
มัก
อืม
ซั่นได
หุ่นสาวสัน
งิ้วไผถึก
ต่างคนละ
ว่างาม
ตาลาไผถึกมือ
ต่างมักแม่นบ่แหละ
มาหุ่นอุ้มลุ่มนี่นะ
มันบ่ได้มักนํกันได้เรื่องพวกนี้แม่นบ่
บ่ โดยแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นความพ่อใหญ่อีหลี
ตุก้อนมักบ่คือกัน
เออบ่คือกัน
มักบ่คือกันเนาะก็ว่าแซ่บ
คือกันกับ
แม
น้ำผู้มัก่คัก
น
ชาว
แม่นแล้ว
น้ำผู้กิน
ละน้อยเฮ็ดแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดแล้วมาใช้เพชรโอ้ยผู้ลางคนว่าเพชรแท้
โดยโดยโดย
อา
ลางคนโอ้ยบ่เพชรเพิ่นว่าหนามันบ่คือกัน
โดยโดย
มันมัก
โดยแม่นแหละ
โดยโดย
มักบ่คือกันน่ะหนาจังซี่ดอก
โอ้ฟังบ่นี่สู้สาวสัน
อ๋อ
จังซี่แหละแม่นบ่คัน
บ่ได้
แสดงว่าสาวสาวละน้อยนี่สำหรับอัน
ว่าบ่อนหักบ่อนหอมบ่อน
ยังลองเนี่ย
พอพอพอตู้ก้อนนี่คือว่ายัง
บอกเข้าไป
อันเด้ไปเถียงนาหน่อย
อันยังรอยังยังบ่สู้สาวสั้น ในใจนี่ยังยังเทียบสาวสั้นบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ คอยว่าตามมันน่ะหน้าตาจะบ่บ่เที่ยงใช้คือชาวชันเลย
อื
ลาน้อยได้
ม
ว้าว
ยังอันไปเนื้อกันรูปห่างนี่ก็อ้วนก็ยังบ่ช้ำชาวชัน
เอาแล้วครับ
ชาวชันอ้วนกว่าได้หมู่เจ้าเบิ่งบ่
เอ
แม่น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 เลยอ้วนแล้ว
ออ้วนกว่าแล้วบ่
อ้วนกว่า
อ้วนอีหลี
เราอ้วนธรรมดา
อะไร
ยอมรับยอมรับตัวนี้
เออความอ้วนน่ะเพราะนั้นแล้วไปกว่า
กันเช้าอันบ่อนนั้นคอยไปกับอันเบาแพทย์นั่นกับเบาเจือนนั่นไปชุดนั้นนั่นเช้านั้นมันโพดใช่
ยำละ
โอ
อ๋อมาจากคน้มาจากหนา
อ้วนก็อ้วนก็เรียกกระดอก
โทรเจ้า
ปอ
มา
กำลังลงไปเด้อนะคันเจ้าออกมาฮอดที่โน
ชาวบ้านยังก็เป็นไง
คอยเบิ่ง ฮะ
ชาวบ้านใดอะ
เอาชาวบ้านนั่นน้องแฉงอันเด้
น้องแซง
โอ
คันว่า
ชาวอัน
้
คันเจ้าออกมาฮอดที่ผู้หนึ่งแล้วเจ้าโทรเด้อคอยเอาไปหลับเจ้าเด้อ
ชุกตาอันเด้ ชาวตุกตานั่น
โอ้
โอ้
เขาว่าคนเราคักแถนั้นบ่มากติ
โอ้ยมักอะเรา
บอกคันเรานั่งนี่จะเต็มบ่เตียงตัวนี้คันเรานั่ง
โอ้เต็มมาแล้วยันจะหักผู้เดียวบ่บ่พอเนี่ย
อันนี้ว่าคนเราได้
โอ
เต็มบ่นี่เต็มอันนี้ไม่ได้น้อย
้
เต็มแล้ว
ได้นี่นะ
เห็นบ่ตู้โฮมชกข่อยจนหัก จักน้อยจังไดชกชกหล่น
ชกรถ
เออ
ตกรถอะโอ
จะได้เปลี่ยนชกรถไหมวะ
้
เพี้ยนนั่นแหละ ชกเบิ่งเอาขี่มาแต่บ้านลูกข่อยมาฮอดบ้านนั้นนักกระชอเนี่ยมันมันมีกลุ่มเนาะตกลงตับโลดเสียงมันดังในหู
บ่ บ่ โอ้
ปั๊บแล้วเต
เลยเออว่าอันนี้หักเลยเราเราก็บ่จักว่าชก
มันก็เฮ็ดแงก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 แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้หักเลยเราอ่ะข่อย
แล้ววันนี้ฮะแล้วดัง
สิซ้ายสิขวาแล้ว
ไปเบิ่งยังเบิ่งเลย
แกลกแล้วว่า
บัดนี้เนาะ
ปอถูกถูกมาให้บ่เกียกมัดให้หมอนั่นก็บ่มีบัดนี้หมอช่าง
โอ้โฮ
มัดเอาเชือกมัดจะพอขี่มาฮอดเฮือน
บ่
ได้มาไทยอยู่เชโนพี่แหล้ว
โอ
ชาม้แชนพุ่นน่ะ
ได้พิลึกอีหลีเนาะ
อันนี้ว่าสิไปต้อนชาวบ้านนั่น
เออ
คนยานางอันนี้นั่น
เออนี่นะ
ยังไม่ได้ไปปะเนี่ย
ยังไม่ได้ไปนี่มานี่ก็แบ่งให้อันชาวละน้อยนี่เด้นี่
เออ โอ
สิ
มาเอา
้
ไปต่อปะเนี่ย
เอาก็ไปต่อแล้วของคุณ
เออ
โย
ผู้นั้นบัดแห้งจับไก่จับช่างแม่นแหละแต่คืนนี่พุ่น
อ่าคือบ่ไปต้องพุ่นก่อนจะมาแวะนี่
โอ้ยมาบะทางบัดไปนี้หมู่เพิ่นว่านี่เด้ไปลัดเอาอยู่
เออทางนี้น่ะข้อยก็เลยได้แวะเบิ่ง
บ่
หนทางพุ่นคอยก็บ่จัก
ก่อน
เออ
ที่นะ
อืม
แล้วก็มาเว้ยเรานี่ซะก่อน
สนกเบิ่นมาเล่นสวนข่อยนะ
เออ
อืม
บ่ว้าโธ่แสดงว่าอันสาว
ทรงนี้งานหลาย
หล้าน้อยนี่แสดงว่ายังเหี้ยให้สาวสั้น
ปา
ให้ระวังตัวให้เด้อพี่ต้องกอดเออสาวน้อยสิบีบไข่เจ้าให้แตกกระจุยเด้อเพิ่นว่า
อยู่เนาะ เอาแล้ว
เขาเห็นแล้วนี่
สาวน้อย12หลอกเลยเจ้าหัน8หลอก
เอา
เออ
สาวน้อยบ่ได้เด้สาวน้อย12หลอกเนาะ
แล้ว
โหนก็เบิ่งแล้วได้ไผลงไหวแล้ว
โอ้
นี่แหละไข่สิแตกคนยังต้องกอดโอ้
ไผลงไหว
สนกบ่บัด
ยสงสารเจ้า
ที่หางมีลง
จาน
ฮะ
อืม
ที่หางมีลง
โทรมาแต่แต่พุ่นได
อ๋อ
ชาละวันพุ่นได้
อ๋อ
สารวัน สารวันใบฮีเห็นบ่
หืม
ไปวีไปวีเฮ้ย
อา
นี่สายนะ
บังนะบังทางนี้มาดีแล้ว บังให้ปูนกล่องดีแล้ว
อันนี้ FC ทางสาละวันบ่พ่อใหญ่
อืมอืม
โอ้
เขาโทรเขาอันนั้นมากิน
เขารู้แล้วเนาะว่ามาหาสาละน้อยนี่เนาะ
บ่ พ่อใหญ่
โอ้ย
เป็นอะไรงัวควายไผเบิ่งมานี่พ่อใหญ่มาฮอดสาลาน้อย
จ้างหลานหันละ
อ่าให้เขาไล่มาได้มาเนี่ย
แสนหนึ่ง
อ๋อ
ผู้สาวบ่ไปหาเนาะบุกเองเนาะ
วันนี้ไปซองบอนเนาะพ่อใหญ่
บ่บ่ข่อยบ่ได้ตั้งท่าว่าสิมาในนี่เด้อ
โอ
โดยโดยโดย
ข่อยสิไป้พูนบ้านนั่นนาปะขาว
เป็นได้พอแพทย์
บ้านโนนยะนางบ่ที่ไปนั่น
พูนพูนคนยานาง
ผู้ชาว แบบได้ผู้ญี่ปุ่นฮะ
ข่อยบ่ฮู้ได
บ้านโพนโพนยะนางบ่บ้านบ้านบ้านโนนยะนาง
ใครจะใช้ว่าเจ้าชวนไปจ้ะ
บ่ได้ข่อยบ่
อยู่คนยานาง
เออบ้านโพนยะ
ได้ชวนเราโทรบอก
อ้าว
นางเนาะ
ข่อยจะได้ออกมาได้
ไผพาไปผู้ชาวพลยานางผู้ได้ชวนไป
อันนี้
เออ
คุณนี่ว่าอ๋ออ๋ออ๋อ้
โอ บ่แสดงว่ายังบ่ได้ฮอดพุ่นนี่เนาะ
จะได้ไป
ยังบ่ได้ฮอดมานี่แหละก็
ยังยังไกลเติบบ่แต่นี่ไปไปหาบ้าน
นี่
โนนโพนยะนางนี่
ไปทาง
อันเบานี่แหละไปลัดเอาอยู่
ไกลเติบบ่
ใกล้คนไหน
พุทธเนาะหนทางพุ่นเข้ามา
โดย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 
อืม
บ้านชาวละน้อยนี่สิก่อนอะโหลอะฮะนี่นะอยู่อันในชโนนี่นะเดี๋ยวนี้นะ
อือ
ฮะโอ้ยมาลินนี่แหละมาหาชู้ห้องอยู่ห้องกินใช้ผู้ชาวนะฮะอยู่ใช้ก็
บ้านนาดี
โอ้
มาฮอดแล้ว
ฮอดใช้ฮอดใช้เราฮอดใช้เดี๋ยวนี้
ฮอดเฮือนแล้ววะ
ฮะ
โอ้
ฮัลโหล
อืม
เอาผู้เช้านั้นอยู่ใช้จะมานำกันกับเจ้าบ่อยู่ใช้ละเล่าฮอดใช้แล้วเดี๋ยวนี้ผู้เช้าน่ะบ่ก็เดี๋ยวว่าเจ้าเรามา เออเออเออไปกับเอ้ยเรามือใดมือหนึ่งจะชงเราเข้าไปเฮือนข่อยพุ่นเด้อ
อื้อฮื
เอาแล้ว
อ
จงมาเฮือนนะ
สุดยอดอะไรบัดนี้
เออเออบ่ ข่อยให้ไปเฮือนข่อยพุ่นโลด
ไปเห็นอะไรมัน
โอ้
แต่ข่อยอยู่เฮือนพุ่น
โย
เออเออข่อยสิโทรหาเราเองดอก
เอาผู้สาวเข้าเรือนเลย
โอ้พ่อใหญ่มาก็ปูคักเลยมันนี่ตอนหับพ่อใหญ่เนาะ
เออ ข่อยโทรหาเราเอง
แม่น
ปูยางดีเลยเตียงกับมันนี่ก็พอดีเลย
ดอกเด้อ ให้เราเข้าไปเฮือนข่อยพุ่น
ชำมาเพิ่นวัดใส่รถอะ
ฮะ เออข่อยมาหาชาวละน้อยเดี๋ยวนี้นะ
เอ้า ให้ยัง
ข่อยดังอยู่น้ำชาวละน้อยเดี๋ยวนี้นี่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 เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ข่อยสิมาแกงหน่อไม้นี่กินนี่เห็นบ่นี่ผู้ชาวยังไปเอาหม้อเอาหยังมาสิมาจักหน่อไม้นี่แกงนี่ นี่หน่อไม้เราปอกแม่อะไรนี่เห็นบ่นี่สามยอดเห็นบ่นี่สี่ยอด นี่เข้ามานี่ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่อันหน่อไม้เขาปอกแม่อะไรนี่นะผู้เช้านั้นคันว่าให้ไปรักชามนั้นมือใดอันนั้นคอยจังสิคอยจังสิโทรหาหรอกโทรหาเราเด้อเห็นบ่
จะเห็น
เออเออเออนี่นี่เห็นบ่แนวใช่อันอันนี้
กองแท้ได้ตอนนี้ครับ
มือใดก็จะโทรหาดอกพูดละเขาวันพักพูดละใครไปนั่นก็ดี
แม่น เอาแล้ว
บ้านพระ
บอกแจ้ง รู้แหละ
โคตรรีบ
เข้าบ้านพัก
เอาเขาบ่มีบ่เช่าเขาก็ไปเช่าอยู่บ้านพัก
โอ้ไปนอนบ้านพักมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อ่า เออไปบ่แม่นว่าเฮาอันนั้นที่ไปพาเช่าอยู่เฮือนคนเขาให้เช่าบ่
เห็นว่าบ้านพักก็มันจะได้เข้ากับผู้สาว
บ้านพักเขาจ้างแล้วเช่าได้ไดเขามีหยังเขาก็พักกันกินอยู่นั่น
อืม โอ
โอ
ข้าว้น้ำความกินน่ะนะ
้แม่นแล้วแม่นแล้ว
เข้าผู้เดียวบ่ได้เข้ากับ
บ่แม่นว่า ที่ไปเอา
แม่นแล้วของของ
ผู้สาว
ผู้เช่าไปนอนอยู่หั่นบ่แม่นใด
เฮาเช่าแล้วเนาะ ของของเฮาเช่าแล้วห้อง
ไปพักกินข้าวกินน้ำใดนะหั่นน่ะใด
ของเฮาจ้างแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดได้แล้วแต่เนาะ
เออของเขาจ้างแล้วแล้วแต่เฮาสิอันนั้นแหละ
อืมเอ้า
คันผู้เช่าพอพอมกพอใจกับเฮากะ
มื้อหยังบัดนี้ตุจาน
นะ
มันกินเกลือ
เป็นหยังก็
มาแต่ใช้บัดนี่
อันใด
วงอันนี้นะ
ไม่ใช่บุง
คือนี่เฮ็ดนะเฮ้ยไอ้หมากอันนั้นน่ะ
อันนี้
บ่หมากตัวนี้นี่
เพิ่นบ่ได้เห็นเด้
ตัวนี้
เออ
ไม่ใช่
จะจับแหละ
บ่ในมือเจ้าน่ะ
อันนี้นะ
บ่อยู่พุ่น
ทางนั่นทางมือจ้ะ
ทางเทิงอะ
เออ มันกระชิบมาที่นี่แล้วก็ยาวมันแล้วเห็ดจังนี่บุ้งอันนั้นบุ้งคือยาวได้นี่
เสร็จเอานะ
เออ
เออ มันก็ชิมากินนั่นมันนั่นมันก็นี่แหละ
หมากไหม้เนาะ
โอ้ผู้สาวก็นานมาเลยเนาะ
แม่นลุงชุกอีกแล้วบ่บาดนี่หรือว่าลุงชุก
ยาก
แอน
บ่แม่นนะ
บ่แม่นเล่าบ่นั่น
เอื้อยเราบ่จักอันนั้นน่ะ
โอเค
แสดงว่าแสดงว่าหุ่นห้อยนี่บ่ไหวอันซาสัตว์เนาะพ่อใหญ่
โอ้ยเว้าหมู่เจ้าเบิ่งบ่คา
อืม
คนเขาเบิ่ง
เอาตุจาน
ฮะ
ถามจับเจือผู้ใดกินขาดกว่ากันสองคนนี่
เออระวังซาสัตว์
คอยบ่ทันตกลงได้ดอก
เออโต
โอ
สิเอาผู้นั้นก็เสียดายผู้นี้สิเอาผู้นี้
้
บ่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 แม่นสิได้
ก็เสียดายผู้นั้น เป็นไดซะ
คอยตกลงบ่ได้จักคน
สิเอาเอื้อยสิได้น้องเนาะ
เออ
บ่แม่นว่าคอยสิได้ผู้นั้น เอาผู้นี้สิได้ผู้นั้น เอาผู้นั้นสิได้ผู้นี้บ่คอยบ่ได้เว้าแน่นอน
โอ้
คอยตกลงบ่ได้จักคน
อืม
ตกลงบ่ได้แม่นบ่
อือหือแต่ตกลงมันก็บ่ได้ดอกอันนี้คอยเว้าชื่อเลยแหละอันนี้น่ะ
อ๋
บ่ชอบบ่ละ
อืม
อ
เขาบ่พร้อมเฮาดอก
ครับผม
เข้าใจบ่แหละ
โดย
เออแต่เฮาสิเอานั่นเอาได้อยู่คันช่ำเขาเว้าเฮาบ่เอาบ่ได้ช่ำเขาเว้าแม่นแล้วว่ะ
อา
เขาต้องการนั่น
โดย
แม่
แม่นแหละ
มันหนัก
คนว่าบ่อยากได้ว่าง่ายไป
เออ คนบ่อยากได้
เนาะว่าสัตว์ซะ
อันคือเขาเว้านั่นเชอ
เออ
แม่นแล้วเขาเว้า
อืม
คันคนอยากได้นะเขาว่านั่นหั่น
มันบัดบ่คือเฮาเว้าแม่นบ่แหละ
เออ
กันว่าโอ้จำได้ก็เอากันนั่นคนนั้นอยากได้กันเป็นเฮือนเป็นชานเอออยากได้
ใครอยู่เนาะ
เป็นตู้เป็นตอก
ตกเป็นตังว่าได้ปะนะ
ตอนนั่นเออแนวหนึงไหนอันเว้าแบบว่าห้าสิบล้าน
แม่น
อา
คำห้าบาทหรือสองบาทบ่ชัดเจ้าเอาได้บ่โอ้ก่อน
โอ้
เอาได้ไปเด้อ
เฮาที่ เฮาที่เฮ็ดหยังก็ขายของนี่ก็ขายตามเนื้อผ้าได้
อืม
เข้าใจบ่แล
อา
ค้าขายบ่
เอาแล้ว
เนาะ
ผ่าชำนี่นี่ตุจานชื่อได้ชำไหนผ่าชำนี่
โยก็ธรรมดาบ้านเมืองนั่นแหละเอ้ยก็สิเว้าล่วงหน้าไปก็เว้าบ่ได้เนาะ
ผ่าผ่าชำนี่ก็ถือว่าธรรมดาเนาะ
เอ่อ
ธรรมดา
โอ้
ก็บ่เว้าว่ามื้อนั้นมื้อนี้บ่ชื่อ
มือสองมือสาม
ชื่อได้ธรรมดา
โอ
แต่พ้อแหละชับนั้นก็ดีสิเว้าไปหน้ายากไปจัง
อืมอืมอืม
บ่เว้าคือตู้พายดอกอะมื้อชองมื้อชามคันสิเว้าแล้วมื้อชองมื้อชามมื้อหนึ่งนั่นคือกันคอยที่ผ่านมาแล้วนี่
อ๋อ โอ้
แต่บ่ทันได้มีอันแมงวันตัวหนึ่งมาจับกัน
อืม
อ้าว
คือกันกับอัน
หาสาระน้อย
นอนจื้ออยู่เยอะๆนั่นสิอำไปอย่างอันของอัน
ฉันจะไปไปน้ำล้างเด้อ
โอ
นี้นั่น
ไปมอบรถให้เขา
เคโอเค
คอยเว้าแจ้งนี่แหละ
โอ
ผู้ลังค้นว่าโอ้ยเอาน้อยๆนี่คักแท้ๆได้เออยาอยาอยา
อ้อ
จำกันกับอีอันไม่ห้างแฟดผัวแล้วนั่น
อา
บ่เว้าหลายดอกอันนี้
เกิดจะไปน้ำพอพอแพ้ทย์บอก
โอ
ไปใช้เจ้านก
ฮะ
เจ้าจะไปไหน
เขาจะกลับแล้ว
เอาแล้วบ่ท่ากินแกงหน่อไม้นำ
บอกมี FC ถ้าเขาอยู่เขากลับก็เด้อ
อืม
เออเออเออ
บางทีเขาเจ้ายังไม่กลับเขาจะกลับมา
เออ
เพราะว่ามี FC ผู้ใหญ่
คันอันเจ้าหูจักกันนั้น ตอนใดเบาแลเราเลิกกันเรามีสัญญาณให้เราโทรมาหาแน่เด้อ
ไม่รู้เลยเขาก็ติดต่อไม่ได้เพราะว่าเพิ่นขับรถช่วงนี้คน
บ่แล้วตอนเราพักนั่นเนี่ยเวลาเราพักกันนะแล้วแล้วให้เราโทรมาหา
สี่มื้อพอแล้ว
อืม
แน่ คันว่ามันพอเป็นแต่ใดกันสิขึ้นไปดินน้ำ
ท่านท่านเจ้าจะไม่กลับเขายังจะกลับมาอีกนี่นะเหินเช้าอยู่
เออเออเออ
เพื่อนผู้สาวใกล้ๆนี้
คันว่า มันที่นั่นก็สิไป
จังหน่อยยังไปเนาะบ่เสิร์เนาะ
ไปดินน้ำลาวนะ ฮะ
เขาโดดได้เพิ่มเขาจะมาน่ะ
แล้วแต่
ว้าแล้วแต่ว่ะ
ถ้าเทื่อเราบ่เข้ามาเลยเด้ซะ
เอาแล้วบ่เสิร์
นี่ฟังก่อน แล้วจะเห็นหยัง
แล้วจักแล้วพุ่นน่ะแล้วจักเราเฮ็ดหยังแล้ว
แล้วจะภาคบ่
เออ
เอ
จักเราอยากพากหยัง
อ นี่จัดชาวละน้อยก็ไปแล้ว
ไปเบิดเลยได้ตุจานปปาจะเบิดเลย
เนาะ นั่นแหละเจ้ามันก็ชิ
เออ
ชำกันกับข่อยไปอันบ้านนั้นอันนั้นก็
โอ้
คนเด้เรายังคนหาผ้า
บ่จักแหล้ว เอ้าข่อยไปบ้านนั้น
โอ้เรายังอันนั้นเราดัง
พ่อใหญ่เรายังหา
เอ
น้องแฉง้นั่น
ย
เราดังไฟก่อน
ไปชื่อขนมให้ลูกก่อนเด้อวะ
อันนี้ เนาะ
พ่อใหญ่
ไปชื่อขนมไม่รู้ก็เด้อแล้วก็ไปกับบล็อกอันเน็ตออกแล้วกับ
อาลาด
มีจัด
จนมาชื่อๆ
อันนี้ก็ไปเอาหม้อก็เด้อแล้วอ่ะ
แล้วดังไฟพ่อใหญ่แล้วดังไฟ
หม้อนั้นอยู่ตลาดผมบ่หรืออยู่ใช้อันนี้เนาะ
แล้วดังไฟ
เอาแหละ
เออต่อ
เนาะ
แล้วดังไฟก่อนเราจะมา
ว่าเราดังไฟ
โอ้ยดังไผมันเพิงปานนั้นเถอะบ่
เด้พุ่น ครับ
เตาเด้
คันสิเว้าเนาะ
อ๋อเราดังไฟได้เราดังไฟเรา
อันนี้เราพยายามไม่ได้อยู่
เพื่อก่อไฟ
เครื่องไว้เออเราก่อฟืนก่อไฟ
มันก็ยากคือกันเนาะ
อืม ดังไฟแต่ว่าได้บ่
กันเราดังมันเนาะมันมันยังไงเนาะมันจะติดเนาะ
อืม
ฟังเว่านี่เนาะสาวสันไปกว่า
แม่
หุ่นแล้วมักหุ่นสาว
เออคันเบิ่งเบิ่งอัน
เออ
สันเนาะ
นั้นน่ะมันมัน
เรามักมักหุ่นแบบนั้น
ครับมักคนละอย่างแล้วมักหุ่นแบบนั้นเนาะ
มันกว่าได้แถวฉันได้
แสดงว่าพ่อใหญ่เนี่ยมักแบบ
หุ่นแบบ
อันมัน
หุ่นใหญ่ๆว่าซี่ซะ
พุ่น
หุ่นอาศัยยามหนาวบ้าง
หน้าตาก็มันเชาะใช้กว่าผู้นี้จักหน่อย
อ๋อ
อือหื
ขนาดว่า
โอ้
อ
ใหญ่กว่าแบบ
ยฮะ
ผู้นี้นั่นคันว่า
มาแล้วกับ
จะเว้าเด้ตุจันเพิ่นสิเสียใจเด้อน่ะ
เช้าฉันบ่แม่นเว้าปานนั้นหรอกแต่เราไปหาข่อยแต่ละเทื่อเราบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พอปานใดเดะ
เออ เอ
เออ
เออ
อ
ผมก็
ธรรมดา
เราก็บ่ได้หวี
เออ
ธรรมดาแต่ง
เอา
บ่ได้หยังอันนี้
ตัวไปได้
เว้าง่ายๆงาม
มันแต่งตัวได้นี่นะมันทำนี่
เออ
ธรรมชาติบ่จะเว้าน่ะ
เออ
งามธรรมชาติ
เออแบบว่าว่าบ่
นะน้ำธรรมชาติได้
โอ
สั้นๆเรางามแบบ
ชาวฉัน
้
เป็นธรรมชาติว่าซี่ซะ
ธรรมชาติ
แต่เราแต่งนั่นแห้งไปกว่านี้
เนาะ
เอาแล้วตุจานอันนั้นก็บ่เว้าได้มักไผสเปคไผสเปคมันคือจะเว้าได้
เอาแล้วบ่แม่นว่า
อืม
อืมบ่แม่นอันนั้นก็เบิ่งเอา
สำหรับผู้มักคือเฮาเว้าคักนะผู้กินนะนะมักไปมัก
แม่นๆๆ
ข่อยน่ะมันประชบผ่านมาคือกันกับขึ้นภูผาป่าไม้
อ๋อ
มันบ่แม่นมันสิเอาอันกระแป้งน้ำแดงมาทามันงามเลยน้ำงามธรรมชาติได้นั่น
อ
เออเขานั่น
ื ม
โอ้โดยๆๆๆ
ได้ ปีหนึ่งบ่ได้เฮ็ดฮอดกับกระแป้งกับหนึ่งหั่นน่ะ
อือฮึ
แม่นล่ะ
สิว่าออมหอม
ใส่สบู่กาโนแก้ว
เมียข่อยจะเอามาแต่บ้านปุ่งปอนี่มาพ่อกระแป้งเขาไปตลาดข่อยเบิดพันกว่าบาทอย่ามันชื่อจักมันชื่อหยังชื่อกันเอากูหักยามันเมียอยากได้แล้วข่อยชื่อให้มันชื่อข่อยบ่ได้ห่วงห้ามนะงามไผก็งามเมียเฮา
โอ้ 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 โอ้แม่นแหละแม่นแหละอา
พอ บ่แม่นว่าว่าโอ้ยเจ้าจะชื่อได้อันนั้นนี่บ่บ่บ่ข่อยก็มางามมัก้
โอ
เชาะบักชัยอยู่คือกันบ่แม่นว่าสิไปมุดโยดอยู่ คือไปชังนี่คือเพิ่นเว้านั่น
อืม
โอ
อาคุยอัน้ นานอ่านคุมบ่หีคุคุมคุมบ่หวีเนาะ
โย
อ่าคุมบ่หวีเพิ่นว่าว่าอันอืม
ผมบ่ผมบ่
เออน้ำบ่อาบคานก้อยคำบ่นอนน่ะมันว่าคักเนาะอันนั้น
ไปแล้ว
โอ
น่ะ
้
เว้าอันนั้นไปจัง
บ่เอาบ่แบบนั้น
โยก็บ่เอาแล้วเว้า
ป๊าดตุจานผมบ่หวีบ่คานกล้วยเขาบ่นอนน่ะบ่เอา
เกือบว่านั้นบ่ล่าง
บ่เอาแล้วนั่น
เกือบออกแล้วเนาะ
กาย
เกือบแล้วฮะเกือบแล้วยังน้อยหนึ่งเนาะ
กายสามเมตรก็ถือกินนั่น
ก็บ่เบรกหันเรียบร้อยแล้วฮะ
พ่อใหญ่ คันบ่เบรกเมื่อกี้นี้ก็ออกคักเลย
เห็นบ่ พ่อแพทย์
เลย
กายชาเม็ดก็ถือกินน่ะก็บ่คักปานใดแม่นบ่ได้ถือกิน
แล
โอ้แล้
หอมไผได้แม่นบ่
้วเอา
ว
ถือกิน
อีกแล้ว
สั่งเขาฉีดน้ำหอมเฮ้ยเนาะ
ปุ๋ย เออ
ว่า
อา
บ่แม่นที่เหม็นคือปลาแดกถ้าเหม็นคือปลาแดกก็ได้เขาสิเอาอันอันนั้นว่ะ
โอ้ปลาแดกเหม็นแนวแซ่บก็คักได้กินกับชมมะขามคักปานยังได้ปลาแดกก็ดีสิไปว่าประมาทเขา
เนาะ ปลาแดกแซ่บแม่นก็แม่นแซ่บบ่พ่อใหญ่
เจ้าสิไปประมาทกันปลาแดกเหม็นได้เด้อ
ปลาแดกเหม็น
เออ
โอ้
แซ่บบ่
เขามักแท้ๆเนาะพ่อใหญ่
เอาแล้ว
ดูตุจานมัก
เหม็นก็มันมีหลายอย่างได้เรื่อง
มักแบบ
มักแนี้มันหมิ่นบ่
การเหม็นอันนี้อันนี้นี่บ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 ่
เออ มักแบบปลาแดกตวง
อันนี้นะ ชอกของช้านี่นะคิ้วมันนี่
อา
ซออันนี้ฮะ
นะ เออคิ้วมันนี่นะเออเออ
ว่าทางนาทางนาทางนา
ซออันนี้ฮะ
โอ
ชอกออกแล้วเออ
ทางนามันจะเออเออ
้
เออเออ
ทาง
เสียดาย
เออมัน
ทางหลังมาต้องเออ
มันแก่แล้วนะเออเออ
ซาเราหน่อยเสียดาย
อืมบ่บ่สิได้นะของมันหลายคนแล้ว
แม่นความสาวน้อยแล้วเราคือเสียดายเราอะ
อ้าวข่อยบ่มีหน่อไม้ข่อยก็เสียดายแหละเนาะ
เห็นว่าเป็นผู้ชายคือตู้ก้อนนี่คอยจะแกงเชงเรื่องเฮ็ดกินนั่น
นานๆข่อยก็ได้กิน
โอ
โอ
เอามา
้
้แกงให้กินนะก็สัก
โลด อืม
อยากแข่งกับตัวก้อน
โอ้ย
ข้าวนี่ ได้ละว่าข้าวนี่ก็ได้
นะ ได้บ่เป็นหยัง
เข้างามคานี่ก็ได้บ่
มันมันเออ
อ่าบ่เป็นหยัง
เอาเข้างามค้านี่ก็ได้แล้วว่าพ่อใหญ่
ว่ามา
เย็นว่าตัวจานคลำ
เออยันว่าคาลัมมันก็เลยสิบ่อันนั้น
อ่าเดี๋ยวผู้สาวเน็บเข้างามค้าเพิ่นบ่ได้
อืม
พ่อใหญ่แห่งมากและบัชัด
ตุจานเบิ่งคักกะลีนี่
เนาะ
เบิ่งคักอะเด้อตู้จานนะ
อันผัวเจ้านั่น
อ่าเอาแล้ว
มันเป็นคนใดอันเอาเจ้าจังปะเจ้าปะบ่หรือว่าผัวปะ
เอาแล้ว
อ้าวข่อยนี่แหละปะ เขาบ่เป็นตาสะแตกเนาะ
มัน
อืม
แน่
บ่ให้มันบ่ให้เบิดมื้อเบิดคืนบ่หมอนั่น
ให้สามมือสามคืน
แน่เห็นบอกค่อยเว้าแล้วมันแม่นบ่ผิดไดค่อยเบิ่งอะนะมันก็
ให้จำมือจำคืน
เป็นอะไร
มันบ่นำเจ้าเนาะเจ้าปะ
นำมาแล้วประเทศไทยบ่ได้แม่นบ้านหลังเดียวเนาะ
โอ้โอ้เว้าคนไทยนี่บ่ผัวก่อนเจ้าเด้ฉัน
แม่น เมื่อก่อนอยู่ในนี่แล้ว
เนาะอยู่ไทย
อยู่ลาวนี่แล้ว
อยู่ในลาวเนี่ยบ่นำเจ้ามาบ่
นำเฮ็ดหยังอันเด้เฮือนเมียเราก็ใกล้ๆนี่
เพื่อนเมียเราเมียล่ะ
เอาเมียต่อหน้าเฮือนข่อยนี่
เอ
อ้าว
อื ม
ฮะ
ต้องหย่ากันแล้วไผอยากได้ผู้ใดก็เอา เลิกกันแล้วหมายถึงว่า
เออ ฮะเราเราเอาจะเอาอ้างเจ้าโลดเนาะเอาเอาอ้างแล้วเราอยู่ใกล้ๆกันแม่นบ่เลย
อืมเอาเอาเพื่อนข่อยอยู่นั้น
เออเอาคนใช้นะเอานะ
เออเอาหมูครับเอาหมูเจ้านั่นนะ
เด้เพื่อนเป็นหน้าใส่กันไหม
อันอันเมียเราอันใดอ่านเห็นบ่เราเราบ่เอาไข่อีก
อืม
เอาให้เจ้าเบิ่ง
เอ้า
โอ้ผู้นี้
ค่อยก็เอาคือกันนะ
แล้วแต่
ผู้นี้
ข่อยก็เอาหนุ่มไทยคือกันแต่ว่าบ่เป็นตาสิแตกแล้วข่อยก็ปะ
โอ้
บ่ดีเนาะคันดีไผก็ไผก็อยู่นำแหละบ่แม่นสิว่าเออ
เรา
คันว่า
บ่มีเงินแล้วค่อยปะบ่แม่น
มันดีนะมันเป็นจังไดบ่ผู้มันดีนะ
หึ ผู้มันดีนะยังบ่เคยเจอจักเทื่อเคย
อืม
จะไม่ได้
เจอแต่ผู้บ่ดี
ก็เลยบอกบ่ได้ตุ
บ่แล้ว
เออเลยบอกบ่ได้เด้
จานเลย
ก็สิฮู้อยู่แม่นบ่ผู้ดีผู้ชั่วเนาะ
ก็จักได้ผู้ดีหั้นแหละจังว่าเปิดใจหาใหม่เด้นี่ค่ะ
เออ
คันว่าคือผู้อันเก่าแล้วบ่เอา
เออเออ
ฮู้แล้วเด้อ้าวผู้เก่าใช้ชีวิตนำกันแหละ
โอ้มันก็บ่เอาแล้วมันก็บ่มาเอาเจ้าแล้วมันปะกันแล้ว
เออ นั่นแหละ อ่า
ว่าเอาผู้ใหม่นะข้อยอยากข้อยอยากถามเจ้าผู้ผู้ที่เอาใหม่นะ
ผู้สิเอาใหม่นี่จะได้ผู้ดี
เฮ็ดแบบใดมันจังดีอะนะ
ฮะ
กับเจ้านั่นนะ
ก็อืมอ้าวบ่รู้แล้วยังบ่เคยได้คนดีจังว่า
นังเทื่อมีผู้มักกับเจ้าหนนะแล้วข้อยสิบอกเขา
เออ
เฮ็ดจังซั่นจังซั่นเด้อเราจังมักกับคนผู้ชายนี่นะ
บ่
อืมยันว่ามีผู้มักหนนะข้อยจะเว้าแล้วเว้าบ่ได้แล้วคนเฒ่าแล้วคันที่เอาเจ้าก็บ่เอาเอา
ตัดเอาอีกตัดอีก ตัดเอาอีกสนั่นน่ะ สั้นน่ะ
แก่บ่นี่ค่ะ
บ่ได้แล้วข้อยน่ะ
เออตัดแล้วมาให้
คือว่า
ของ
คือว่าบ่ได้แก่วะ
บอสเออตัดมาให้น่ะ
แก่บ่
ของว่าคนเฒ่า
ข่อยเสียดายนะคันข่อยแกงให้จุเจ้ากินข่อยแกงเบิดนี่ได้อข่อยเสียดายข่อยบ่ได้มีน้ำไม้
โอ้ไปเว้าแน่นอนเนาะสิได้บัดสิได้ลูกไม้
เอ้าข่อยบ่มีได้ตู้ข่อยเสียดายเด้
โอ้
ข่อยหาผู้ปลูกเนี่ย
เว้า บ่มีก็สิใจถูกบ่
เออ
มาปลูกให้หน่อยเด้อ
น้ำตลาด โอ้เนาะเว้าแน่บ่เว้า
ต้องบอกเบาหนอมได้เราคนดูปลูก
คันว่าเป็นลูกข่อยเมียข่อยเด้อข่อยก็สิปลูกข่อยอยู่ดอก
อ้าวในอนาคตก็ส่องบ่เห็นแล้วว่า
อันนี้เมียหมู่เนาะไปปลูกกัน คันจ้างก็สิมาปลูกข่อยอยู่ดอกเงาหนึ่งหลายปานใดว่าฉันจะปลูกดอกไม้
เมียผู้ใดยังบ่ได้ผัวซั่นสิเว้าโสดบ่
อ่า
โอ้บ่
มีชิดเด้
เออ
มีชิดได้หัวใจแล้วเด้มาปลูกก่อนหรือไม่ฮะ
มันบ่แม่น ข่อยปรับปลูกให้เจ้าเนาะเจ้าบัดมีอันใจ
อืมมีหยัง
มีใจให้ผู้ใด
ใจข่อยบัดบ่แม่นแนวนั้นเลยคันข่อยปลูกให้แล้วปลูกก็ทานก็ทานอยากอาศัยเนาะ
โอ
เออ้ บ่แม่นทานอะไร